ญาณคันธา ขอให้จิตบันดลจงบังเกิด ประเสริฐกว่าอันตราย กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม นโนกรรม ขอให้พ้นจากโลกสงสาร รู้เท่าทันใจพญามารผู้ทำบาป พวกเปรตพวกผี สิริวัลกำเนิดกำเกิดและกำตาย ขอให้ฤทธิ์พระนารายณ์จงรู้แจ้งทั้งในโลกและนอกโลก ขอให้คุณพระศรีอริยเจ้าที่เสด็จมารอดมาโปรดแก่บุคคลผู้นี้ อ้อนิจมอย ออัง อเอ ออุ ออือ อะโคระ มะรูระ นะโมพุทธายะ Namo o i aṃ sādhu tassa naṃ อป้อง ภควา ส่องเห็นดวงธรรม ออะ ออัง อรหันตัง ยังส่องโลกสัมมาสัมพุทธัสสะ ส่องแจ้งทุกแห่งศาสนา อรหันต์ผู้รู้แจ้งแห่งดินในสู่แทงผู้ให้สอดก็สอดตีแจกแจ้งปอดินลานเสกบทหนึ่งแผ่นดินไหว เสกบทสองฟ้าสะเทือนจนหลั่งไหลดังโบกขณปัดหลั่งไหล เสกบทสามขอให้เกิดเป็นไฟแสนหาลุกพ้นป่าครอบจักรวาล อ้อในเธอดวงประเสริฐ อ้อบังเกิดกับดวงธรรมผู้ทำกรรมและทำบาปรู้เท่าถึงทาหนึ่งโลกิยาสองโลกิยาสามวิญญาณห้า ขอให้จิตบันดลจงบังเกิดประเสริฐกว่าอันตรายกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม นโนกรรม ขอให้พ้นจากโลกสงสาร รู้เท่าทันใจพญามาร ผู้ทำบาปพวกเปรตพวกผี สิริวัลกำเนิดกำเกิดและกำตาย
ขอจัตตารายมาตารายานันติกถากะโยตาริยวะ โอมหารกยามันตุตากะขยวาติยาวะอาติ อารยามันตุวารกยามเตสะรกยวารกยามันตุวารกยา เฮสิยาวะกรยามันตุกะขยวารยามันตุวะกยวะกีสาตารุวะ เฮสิสาตันตุวะกยามตาริยวันเตสะตะระกโยวะตา หิยาวะกูยัมตาริวะติยวะกยา เฮตารโยวะกันลันตารคโยวะตริยาวะสตารโยวะขยันเตยาวะ หิตารยาวะตุมากยัมเตสติวะการยาวะ
นะจะตุปะไกนะเครื่องโมถอนพุทธรพาเคลื่อนหลุดหายไป ณ บัดนี้ นะเครื่องโมถอนพุทธรพาเคลื่อนเลือนหลุดหายไป ณ บัดนี้ นะเครื่องโมถอนพุทธรพาเคลื่อนเลือนหลุดหายไป ณ บัดนี้ Om มะคะปะกยะวะติ อิติยะปะกยา ปะตุรุปะกยะวะติ อัจจตริวัสสะปะคุโยปะตะระยะบัง พุทธาติยะปะปะ มหาพุทธปะยะ
ให้กับลูก
ผู้จะเปิดแห่งทวารในอธิยมกายาสุตุปะกะจะเปิดทวารห้าผู้จะปฏิบัติกายาก็จะเปิดให้เจ้าได้หลุดพ้นจากวิบากกรรม แห่งอธิยปะกยา สัจจะปะกยา เอตายะปะกยามันโทปะ จุมัตถิวา สัพเพสัตตา มหาพุทธปฏิสัตติวา เอสังโตสุปิสุปิวัชชีหัตถยะปะกยาปะ อุระยะปะเต อุระยะปะตา